สมมติถ้าคำว่าเป็นแบบไม่อร่อยอย่างเงี้ย อันเนี้ยทางร้านแบบฟ้องได้ไหมคะ
การรีวิวที่เป็นผิดอาญาเนี่ยมันจะมีความผิดที่เรียกหมิ่นประมาทก็คือการใส่ความทำให้เขาอ่า เอ่อเสียชื่อเสียงมีทั้งโทษจำคุกโทษปรับนะคะมีกระบวนการอ่าตำรวจมาเกี่ยวข้องมันก็อาจจะฟ้องเป็นทางแพ่งเรียกค่าเสียหายได้ด้วย
คำไหนที่มันควรใช้แล้วก็คำไหนที่แบบเลี่ยงดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เป็นข้อแนะนำข้อแรกคือควรที่จะต้องใช้ถ้อยคำที่ไม่หยาบคายสมมติเราโดนร้านบอกว่าจะจะฟ้องละ
อืมจะฟ้อง
นะคะจะฟ้องแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยบางร้านก็ขู่เนาะจริงๆเราก็มีข้อต่อสู้นะคะที่กฎหมายรับรองไว้เหมือนกัน
Talk Time. รีวิวยังไงให้ไม่โดนฟ้อง ผู้บริโภคแบบเราจะทำอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอมผกาเตชะอภัยคุณ รองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและวิสาหกิจสัมพันธ์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณบีม
อาจารย์คะวันนี้เราจะมาคุยกันใน topic เรื่องสิทธิการรีวิวของผู้บริโภคค่ะ หนูอยากรู้ว่าสิทธิการรีวิวของผู้บริโภคในยุคนี้ค่ะ ขอบเขตมันอยู่ตรงไหนถ้าเอาตามที่แบบกฎหมายกำหนดอะค่ะอาจารย์
อ่าก่อนก่อนที่จะไปพูดถึงกฎหมายนะคะคุณบีมอาจจะเรามาพูดถึงสิทธิของผู้บริโภคก่อนเท่าที่เราอาจจะรู้แล้วว่าเรามีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะคะแล้วก็สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคเลยก็คือสิทธิในการได้รับข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสินค้าและบริการแล้วก็ในการได้รับการชดใช้เยียวยาความเสียหายนะคะซึ่งการรีวิวเนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาทีหลังนะคะเพราะว่าการรีวิวเนี่ยก็คือเป็นการที่อาจจะผู้บริโภคคนก่อนหน้านะคะต้องการที่จะทำเนื้อหาเพื่อแสดงว่าสินค้าของตัวเองที่ตัวเองได้ใช้บริการไปแล้วเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะซึ่งการมีการรีวิวแบบนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภครายถัดไปเนี่ยนะคะได้รับข้อมูลมากมากขึ้นนะคะจริงๆการรีวิวมันก็เลยเป็นประโยชน์ในการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคคนอื่นๆต่อไปเพราะว่าในอดีตเนี่ยข้อมูลของสินค้าบริการเนี่ยมันจะมาจากผู้ประกอบธุรกิจใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยการรีวิวเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์สำหรับเวลาที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการเรียกร้องการเยียวยาความเสียหายไม่ได้มีการเยียวยาความเสียหายอันอันเป็นที่พอใจสำหรับผู้บริโภคนะคะการรีวิวเนี่ยมันก็นำมาซึ่งให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถสะท้อนให้สื่อให้สังคมให้สาธารณะได้พบเห็นพฤติกรรมของผู้ประกอบธุรกิจนะคะเป็นเครื่องมือต่อรองของผู้บริโภคนะคะกระตุ้นให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยพยายามที่จะ เยียวยาหรือว่ามีการมาตรการในการจัดการแก้ไขปัญหาให้มากยิ่งขึ้นปัญหามันก็คือว่า ในหลายๆครั้งที่ผู้ประกอบธุรกิจรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยมีคนมาพูดถึงสินค้าบริการในในเชิงลบหรือด้อยค่าบ้างล่ะนะคะย่อมทำให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเขาต้องการที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองเหมือนกันก็เกิดปัญหาว่าผู้บริโภครีวิวผู้ประกอบธุรกิจก็อาจจะรู้สึกว่ามันเกินไปสำหรับเขาก็เลยมาใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องผู้บริโภคแทนนะคะ
ของเขาเอง
อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเรามามองในกลุ่มมุมของกฎหมายอาญา ทุกครั้งที่เราใช้สินค้าและบริการเนี่ย หากมันมีปัญหาก็ควรที่จะใช้สิทธิ์ นั้นน่ะเพื่อเรียกร้องกับผู้ประกอบการมีการพูดคุยกันก่อน เรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเอง แต่การเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองเนี่ย เราก็ควรควรเรียกร้องกับคนที่เป็นคู่กรณีกับเราก่อน
คือเหมือนเหมือน feel คุยหลังไมค์ก่อนอ่าโอเค
เออใช่ใช่นะคะ ก็คือถ้าเราได้แจ้งผู้ประกอบธุรกิจเขาก็อาจจะมีมาตรการในการชดใช้เยียวยาอยู่แล้ว ซึ่งพวกเนี้ยมันก็จะทำให้ข้อพิพาทมันก็ไม่บานปลายหรือใหญ่โต อันนี้อันดับแรกเพราะว่าการการที่เราใช้สิทธิ์เรียกร้องโดยสุจริตกับเขาโดยตรง โดยไม่ต้องไปถึงขั้นรีวิว มันก็ย่อมทำได้เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะ แต่ถ้าเรามองว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ควรจบด้วยการพูดคุยกันสองคนนะคะ เช่นมันเป็นปัญหาที่กระทบกับผู้บริโภคคนอื่นด้วยเหมือนกัน แหมมา
ฉันไม่ได้โดนคนเดียว
เออฉันไม่ได้คนเดียวมาเยียวยาฉันคนเดียวแล้วคนอื่นเขาไม่รับรู้ความเป็นจริงที่เกิดนะ
เออ
บางครั้งเนี่ยการเจรจาสองคนมันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับสาธารณะจริงๆ
สาธารณะ
ซึ่งการที่จะใช้วิธีการรีวิวหรือโซเชียลเตือนภัยต่างๆนะคะ มันมีข้อที่ต้องพึงระวังในเรื่องกฎหมายทั้งอาญาที่บอกไปว่าเป็นความผิดอาญา มีทั้งโทษจำคุกโทษปรับนะคะ มีกระบวนการ ตำรวจมาเกี่ยวข้องนะคะ มีกระบวนการอัยการมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงกังวล นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรา รีวิวแล้วเขามองว่านี่คือการกระทำละเมิดในชื่อเสียงเขา มันก็อาจจะฟ้องเป็นทางแพ่งเรียกค่าเสียหายได้ด้วย ดังนั้นเนี่ย เราก็คงต้องมีคำแนะนำเนาะว่าจะรีวิวยังไงเพื่อที่จะ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย ได้ระมัดระวังทั้งเรื่องฟ้องแพ่งฟ้องอาญานะคะ
สมมติถ้าคำว่าเป็นแบบไม่อร่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยทางร้านแบบฟ้องได้ไหมคะคำไหนที่มันควรใช้แล้วก็คำไหนที่แบบเลี่ยงดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เป็นข้อแนะนำข้อแรกคือควรที่จะต้องใช้ถ้อยคำที่ไม่หยาบคาย นะคะ อย่าใช้ถ้อยคำที่หยาบคายดูถูกเหยียดหยามนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์โดยตรง เอ่ออันนี้วันนี้เราคงพูดคำหยาบคายไม่ได้ใช่ไหมคะแต่คือคำทุกคนได้จะรู้แหละอันนี้ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ
อ่า <laughs> แต่ทุกคนน่าจะรู้แหละ
เพราะว่ามันจะมีความผิดอาญาระหุโทษในเรื่องของการดูหมิ่นได้นะคะ อันนี้คือหนึ่งคือคำ
คำหยาบต้องเลี่ยง
ต้องคำหยาบต้องเลี่ยงนะคะคำหยาบต้องเลี่ยง สองนะคะ การรีวิวที่เป็นผิดอาญาเนี่ยมันจะมีความผิดที่เรียกหมิ่นประมาทก็คือการใส่ความทำให้เขา เสียชื่อเสียงนะคะ ถูกลดทอนคุณค่านะคะถูกดูถูกเกลียดชังนะคะ ข้อความจริงไม่จริงไม่เกี่ยวนะแต่ข้อความนั้นต้อง ทำให้มันเป็นข้อความที่คนจะเชื่อคนบุคคลที่สามจะเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น
ดูยังไงคะอาจารย์แบบอันนี้คือข้อความใส่ความอย่างเงี้ย
ใส่ความใช่ไหมสมมติว่าอาจารย์ใส่ความว่าคนคนนี้ทุจริตนะคะฉ้อโกงหรือมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวไอเนี้ย จริงไม่จริงไม่รู้อะแต่มันเชื่อได้มันเป็นชุดข้อความที่เชื่อได้
อืม ดูเป็นข้อความที่ดูจะเป็นไปได้
อ่าอ่า อ่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นเทพเจ้า
อ๋อ
อะไรคุณนึกออกไหม
อันนั้นมันก็จะเชื่อไม่ได้
อ่าใช่ไหมคะดังนั้นนะการการใส่ความในที่เนี้ยที่เป็นความผิดหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่ได้ดูว่าข้อความนั้นจริงหรือเท็จนะคะแต่มันทำให้คนเชื่อได้แล้วเขาเสียหายอ่านะคะมันก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วแหละ อย่างไรก็ดีเนี่ยค่ะในความผิดฐานหมิ่นประมาทอ่ะ มันเป็นกฎหมายที่ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะไอ้ผู้ที่ถูกใส่ความเนี่ยได้ปกป้องตัวเองใช่ไหมคะว่าจะเลยจะฟ้องเป็นคดีอาญาใช่ไหมแต่ว่ากฎหมายอาญาเนี่ยก็จะให้อ่าบทยกเว้นความรับผิด นะคะหรือว่ากฎหมายที่เป็นข้อต่อสู้อาการเป็นข้อต่อสู้ที่ทำให้เราไม่ต้องรับผิดหรือเราไม่ต้องรับโทษดังนั้นนะสมมุติว่าผู้บริโภคนะคะมีการพูดชุดข้อมูลนำเสนอข้อมูลไปให้แก่บุคคลที่สามนะคะหรือนำเสนอข้อมูลลงโซเชียลเราเนี่ยเรารีวิวไปแล้วตอนนี้เราอาจจะถูกผู้ประกอบธุรกิจฟ้องนะคะแต่ว่าเราก็มีข้อต่อสู้ค่ะเพื่อที่จะปฏิเสธความรับผิดหรือไม่ต้องรับโทษได้นะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นสิทธิ์สิทธิ์หนึ่งที่ผู้บริโภคต้องควรรู้นะคือหนึ่งเราต้องระวังว่าอ่าไม่ควรจะนำไปสู่การฟ้องหมิ่นประมาทแต่ถ้าเกิดเราถูกฟ้องแล้วเป็นหมิ่นประมาทไปแล้วจริงๆเราก็มีข้อต่อสู้นะคะที่กฎหมายรับรองไว้เหมือนกัน สมมติเราโดนร้านบอกว่าจะจะฟ้องละ
อืมจะฟ้อง
นะคะจะฟ้องแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยบางร้านก็ขู่เนาะจริงๆถามว่า ถ้าเกิดคุณคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์นะบางคนเขาก็ไม่ก็ไม่ลบใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเออ ไม่ต้อง ต้องลบเพราะกังวลใช่ไหมกังวลว่าจะถูกฟ้องนะคะซึ่งซึ่งอันนี้อาจารย์อาจจะบอกว่ามันมันก็แล้วแต่กรณีนะคะว่ามันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ยังไงหรือเปล่านะคะถ้า ผู้บริโภคนะคะมีความเชื่อโดยสุจริตว่าเรื่องที่ลงไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเป็นความจริง นะคะและมันเป็นการ โปรเทคประโยชน์นะคะที่ถูกทำนองคลองธรรมนะคะชอบธรรมนะคะ ผู้บริโภคก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องลบ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการยื่นฟ้องจริงๆเนี่ยนะคะผู้บริโภคเองก็ยกข้อต่อสู้ต่างๆเนี่ยนะคะว่าอันเนี้ยฉันทำไปในฐานะผู้บริโภคฉันบริโภคสินค้าจริงๆฉันมีการเจรจากับผู้ประกอบธุรกิจแล้วนะว่าสินค้าเนี่ยมีปัญหาแต่ผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยปฏิเสธแล้วก็ยังยุให้ฉันเนี่ยไปลงโซเชียลอีกการที่สุดท้ายเนี่ยฉันมารีวิวสินค้าเนี่ยนะคะฉันมาเปิดเผยข้อมูลพวกนี้นะคะก็เป็นการใช้สิทธิ์อันชอบธรรมที่พึงมีพึงได้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของของเขาและอาจจะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมก็ ก็ไม่จำเป็นต้องลบโพสต์นึกออกไหมเพราะว่าเรามีข้อต่อสู้ไงนะคะที่จะสามารถที่จะเอามาใช้ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องจริงๆได้ก็เราสุจริตเราไม่ผิด
ไม่ว่าเราโดนฟ้องอะไรมา แต่ถ้าเราเก็บหลักฐานไว้แล้วเนี่ยเราก็มีสิ่งที่จะไปต่อสู้ หลักฐานตรงนี้คืออะไรบ้างอะคะที่ต้องเก็บ
ถ้าผู้บริโภคมีปัญหาเมื่อกี้มีบอกไปแล้วเนาะก็ควรที่จะติดต่อแจ้งให้ผู้ประกอบธุรกิจนะคะรับทราบว่าเกิดปัญหาขึ้นอาจจะเรียกร้องการเยียวยาหรือชดใช้การเยียวยาอะไรต่างๆว่าไปตรงนี้เราควรจะทำก่อนนะคะแต่แต่ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จนะคะเราก็ควรจะมีข้อมูลหรือหลักฐานตรงนี้ไว้ต่อมาเลยเนี่ยค่ะเอ่อเรื่องว่าเราเป็นผู้บริโภคจริงๆด้วยอันนี้ก็สำคัญคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอประเด็นว่า คนที่มารีวิวอ่ะไม่ใช่ผู้บริโภคที่แท้จริงเป็นบางคนบอกว่าเธอมันเป็นคู่แข่งของของผู้ประกอบธุรกิจดังนั้นเนี่ยคำว่าสุจริตที่อาจารย์พยายามจะพูดเสมอคือเราเป็นคนใช้สินค้าและบริการนั่นเองดังนั้นเนี่ยนอกจากต้องเก็บหลักฐานว่าเราเรามีการเจรจาแล้วเราเป็นคนใช้สินค้าและบริการนั้นจริงแล้วเนี่ยหลายกรณีเนี่ยก็ควรแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นความคิดเห็นจากจากเราจริงๆความสำคัญคือเราสุจริตคือเราเป็นลูกค้าเขาจริงๆน่ะอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ควรจะเก็บชุดข้อมูลนั้นไว้
ค่ะอาจารย์คะจริงๆถ้านักรีวิวที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็จะรู้แล้วว่าขอบข่ายที่ทำได้กับอะไรที่ทำไม่ได้อะไรที่ต้องเลี่ยงเนี่ยเราก็จะรู้แล้วเนาะว่าพฤติกรรมที่ควรปฏิบัติเนี่ยควรจะเป็นไปทางไหนยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ